เอาเอาเดี๋ยวให้นั่นนั่นนั่นดูดูดูเข้าได้ไหมล่ะนะเอาทำไง ไอ้กับถุงเนี่ยทำไมมันชอบจังเนี่ยฮะ ฮะ ถุงก็เล็กนิดเดียว อย่าแกล้งกันลูกอย่าแกล้งกันเข้าไปทำไมอะน่ะหืม เอาตบกันอีกแล้ว ขู่เข้าไปทั่วเก่งจังเลยตัวเล็กเอ้ย ข้าวโพดไม่ทำพี่ขู่ไม่ขู่พี่สิลูก เอา เพราะไม่ขายใช่ไหม ถุงนี้ไม่ขายแจกฟรีไหมเนี่ยฮะเอาแมวส้มไปแจกฟรีไหม ไปไหมแมวส้มอ่ะ โพด ไปไหม